สวัสดีค่ะ มาพบกับยายเต่าอีกแล้วนะคะยายเต่าขอฝากช่อง Taona in France ด้วยนะคะ คือยายเต่าอ่ะจะทำน้ำยากะทินะคะทำเลี้ยงน้องๆคนไทยที่อยู่เมืองใกล้ๆเนี่ยค่ะ ไปดูกันนะคะว่ายายเต่าทำน้ำยากะทิ สูตรโบราณโบราณตามญาติพี่น้องที่เมืองไทยทำยังไงตามไปดูกันเลยค่ะ
วัตถุดิบในการทำพริกแกงน้ำยากะทินะคะ ก็ประกอบไปด้วยข่า กระชาย กระเทียม หัวหอม ตะไคร้กะปิ พริกไทยดำ พริกเม็ดใหญ่ป่น พริกเม็ดเล็กป่นนะคะ แล้วก็เกลือด้วยนะคะ พอดียายเต่าลืมหยิบ
ยายเต่าไม่ได้ชั่งน้ำหนักนะยายเต่าเอาเป็นแบบว่ากะด้วยสายตาเอาว่าเอาปริมาณเท่าๆกันนะคะ เนี่ยแล้วก็เดี๋ยวเอาไปปั่น
มาถึงขั้นตอนเอาส่วนผสมรวมกันนะคะ ใส่เกลือลงไปค่ะ1ช้อนโต๊ะ แล้วก็พริกไทยดำ1ช้อนชา พริกเม็ดใหญ่ป่น4ช้อนโต๊ะ พริกเม็ดเล็กป่น1ช้อนโต๊ะครึ่งนะคะ ส่วนกะปินี่ยายเต่าจะใส่ช่วงตำนะคะ ไม่ใช่ช่วงนี้นะคะ และสูตรที่ยายเต่าทำนี่ไม่มีนะคะ เป็นสูตรโบราณโบราณที่ยายเต่าทำตามญาติพี่น้องที่เมืองไทยนะคะ คือการใช้กะปริมาณเอาไม่ได้ชั่งตวงแบบเป๊ะๆๆเหมือนสูตรสมัยนี้นะคะ เพราะว่ายายเต่าจะมากะบอกว่าเออต้องเป็นเท่านี้เท่านั้นมันไม่ได้นะคะ เพราะพริกบางทีอ่ะมันไม่ใช่ มันไม่เหมือนกันนะคะ บางทีมันเผ็ดมากเผ็ดน้อยมันก็ขึ้นอยู่กับพริกด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นสูตรที่ยายเต่าทำไม่มีอะไรที่ตายตัวนะคะ ใช้ปริมาณที่เท่าๆกันนะคะ ส่วนพริกก็ดูเอาว่าวัตถุดิบที่เราใช้มันเยอะน้อยขนาดไหนก็ดูเอาว่ากะปริมาณเอา แล้วก็ดูด้วยว่าพริกเราเผ็ดมากแค่ไหน
เนี่ยค่ะพอปั่นออกมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้เนี่ยเดี๋ยวผสมให้เข้ากันแล้วก็เดี๋ยวเอาไปตำนะ
ชุดพร้อม ป้องกันพร้อม
ได้แค่นี้นะคะตำได้แค่นี้เดี๋ยวค่อยเอาไปปั่นเวลาจะทำค่อยปั่นอีกรอบนึงนะเพราะว่าไม่กล้าตำให้ละเอียดยิบเพราะว่ามันใช้เวลานานกลัวเจ้าของข้างล่างเขาด่าเอา
เนี่ยค่ะซื้อน้องพร้าวมานะคะ เดี๋ยวยายเต่าจะทำการตัดผมให้น้องพร้าวก่อนนะคะนะคะเด็กๆนะตาน่ารักเนาะดูดี <laughs> ตาบ้องแบ้วยายเต่ามะพร้าวลูกละ1ยูโรกับ99ซองติมนะคะ มาจัดการผ่าเลยค่ะ น้ำหวานมากเลยค่ะ น้ำหวานหวาน ค่ะเดี๋ยวไปขูดกันค่ะ เต่าขี่กระต่าย กระต่ายอย่ากัดเต่านะ พูดถึงคนสมัยก่อนนะนุ่งผ้าถุงแล้วขูดแบบนี้ขูดมะพร้าวนะโอ้โหเมื่อยนะดูเนี่ยเจ๊เต่ายังไม่เสร็จฝาเลยยังเมื่อยเลยอะ เสร็จแล้วสำเร็จ ใช้น้ำร้อนนะ ใช้น้ำร้อน คั้นกะทิเพราะว่าที่นี่หนาว มือพองไหมเนี่ย ไม่ค่อยมันแต่มันออกหวานนะ เต่าลองชิมแล้วนะ เหมาะสำหรับทำขนมมาดีขูดทำขนมอะ ได้หัวกะทิมาแล้วค่ะเดี๋ยวเอาไปเคี่ยว เอาไปผัดกับพริกแกง อันนี้หางกะทินะคะ หางกะทิเดี๋ยวจะเอาไปต้มปลาลวน มาค่ะปั่นพริกแกงกัน หัวกะทิไม่ค่อยมันใช่ไหมยายเต่าใส่กะทิผงเนี่ยค่ะ กะทิผง ยายเต่าเอากะทิผงผสมไปเลยด้วยนะเพิ่มความมันเข้าไปอีก เอาน้ำกะทิ BO มาผสมด้วยนะคะเพิ่มความมันของกะทินะคะ แต่ถ้าใครไม่ชอบกินมันเยอะก็ไม่ต้องใส่เยอะนะยายเต่าชอบมันๆเนี่ยคอเลสเตอรอล ผัดไปค่ะผัดให้แห้งแตกมันเลย ผัดให้หอมให้หอมแล้วแตกมันเลย แตกมันแล้วก็หอมมาก ต้องผัดให้พริกหอมนะคะ ใช้ได้แล้วค่ะ อันนี้ ใช้ได้แล้ว นี้ ต้มปลาลวน ยายเต่าใส่ พริกแห้ง ตะไคร้ กระเทียมข่านี่สีแบบนี้เพราะว่ายายเต่าใส่ช่องฟิตไว้แล้วก็ออกมาเลยสีแดงแล้วก็ยายเต่าใช้เง่ากระชายเนี่ยมันจะหอมมากเลยที่แบบซื้อมาแล้วเง่ามันมีเง่าอ่ะยายเต่าเอาเง่าใส่ด้วยแล้วก็อันนี้นิดหน่อยแล้วก็หัวหอม ใส่ไปเลยนะคะ ต้มให้เดือด ให้มีกลิ่นหอมแล้วค่อยใส่ปลานะคะ ยายเต่าใช้หางกะทินะ ยายเต่าต้มปลารวน ปกติแล้วยายเต่ากินปลาร้านะ ปกติแล้วต้มปลารวนเนี่ยจะใส่น้ำปลาร้าด้วย แต่ตอนนี้ พอดียายเต่าจะทำเลี้ยงแขกอ่ะ เขาไม่กินปลาร้าเลยยายเต่าเลยใช้น้ำปลาแทนนะ ต้มปลารวนจะใช้น้ำปลา ใส่ไม่ต้องเยอะนะคะ เอาแค่พอประมาณ เดี๋ยวต้องปรุงรสอีกอ่ะ ยายเต่าก็ไม่เคยทำนะกับน้ำปลาเนี่ย นี่ครั้งแรก ยายเต่าซื้อปลาสำเร็จรูปมาแล้วที่ว่าเขาทำแล้วนะคะ ใช้ของปลาคามิโยนะ เดือดได้ที่แล้ว ยายเต่าใส่ปลาครึ่งกิโลนะว้ายปลาครึ่งกิโลค่ะ เนี่ยปลาครึ่งกิโล ใส่ลงไปเลยค่ะ ยายเต่าจะใส่ปูด้วยนะคะ เนื้อปูเนี่ยค่ะ ใส่ผสมกัน แต่ต้องใส่ตอนเสร็จแล้วนะอันนี้ เนื้อปลาก็สุกแล้วนะคะ ตักเนื้อปลาออกเลยค่ะ เดี๋ยวต้องเอาไปตำ ยายเต่าใช้มือเลยนะ เอาปลาใส่ในครกเลยค่ะ ตำเลยค่ะ เอาประมาณนี้ ปลาประมาณนี้ ได้แล้วค่ะ เอาปลาใส่น้ำปลารวนนะคะ แต่ยายเต่าแค่ พอใส่ไปแบบนี้แล้วเดี๋ยวปลามันจะเป็นก้อนนะคะ แต่ยายเต่าจะใส่น้ำปลารวนลงในครกก่อน เพื่อละลายปลาให้มัน แตกๆก่อนค่ะ ปลาจะได้ไม่เป็นก้อน ก็ตั้งไฟไว้ อันนี้ยายเต่าจะบอกว่า อันนี้เครื่องอันนี้ยายเต่าจะเอาไปตำเพื่อจะบีบเอาน้ำมาผสม มันจะทำให้น้ำยาเราหอมมากๆเลย ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็เอาน้ำปลารวนนะคะ น้ำปลารวนที่เราต้มตะกี้เนี่ย เอามาหน่อยนึง ล้างครกเนี่ย ล้างครก แล้วก็ใส่ลงไปในนี้เลย เพื่อที่จะบีบเอาน้ำ อุ้ย เนี่ยค่ะ ได้มาแล้วค่ะ เนี่ยน้ำที่บีบตะกี้ เดี๋ยวเอาไปใส่ในน้ำปลารวนค่ะ ใส่พริกแกงเลยค่ะ รอเดือด อันนี้ก็มาเลยค่ะ ใส่กะทิที่เหลือ เนี่ยค่ะ หัว อันนี้คือหัวกะทิเลยนะ พอเดือด ยายเต่าจะใส่ผงนัว ประมาณ1ช้อนชานะ คนอน่ะคนอใส่คนอ ต้องเดือดเยอะๆหน่อยเพราะยายเต่าใช้กะทิสด เดี๋ยวบูดใช้กะทิสดเยอะกว่ากะทิสำเร็จรูป แล้วแต่ชิมกันเอาเองนะรสชาติเนี่ย ยายเต่าจะไม่ทำเผ็ดมากนะเดี๋ยวฝรั่งที่บ้านกินไม่ได้ค่ะอันนี้ยายเต่าใส่ปูแล้วนะคะใส่ปู ผสมกับปลาค่ะ ใส่ลูกชิ้นปลาด้วยนะคะ ลูกชิ้นปลายายเต่าซื้อมานะไม่ได้ทำเอง
รสชาติก็พอกินได้ <laughs> โอเคค่ะแล้วก็มาพบกับยายเต่าคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย